ย้อนเวลาหาอดีตจากวันวานสู่วันพรุ่งนี้ วัน เวลา มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา วัน เวลา ทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อใด เรื่องใดเกิดขึ้นก่อน เรื่องใดเกิดขึ้นภายหลัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างกัน มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ซึ่งวัน เวลา ที่ผ่านไปมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตประจำวันของคนเรา ในอดีต คนจะเดินทางไปที่ต่างๆ โดยเดินทางเท้า รถลาก หรือรถราง ปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น จึงทำให้การเดินทางโดยใช้รถยนต์มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น คำบอกช่วงเวลา ในชีวิตประจำวันของเรา เราได้ทำสิ่งต่างๆมากมาย บางครั้งเราต้องนัดหมายหรือวางแผน เพื่อจะทำสิ่งต่างๆในวันข้างหน้า บางครั้งเราต้องเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นฟัง การใช้คำบอกช่วงเวลาที่ถูกต้อง จะทำให้เราสามารถเรียงลำดับเรื่องราวได้ถูกต้อง ว่าเรื่องใดเกิดขึ้นก่อน เรื่องใดเกิดขึ้นหลัง และเรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไร คำบอกเรื่องราวในอดีต คำบอกเรื่องราวในปัจจุบัน คำบอกเรื่องราวในอนาคต เมื่อวาน เป็นคำบอกเรื่องราวในอดีต วันนี้เป็นคำบอกเรื่องราวในปัจจุบัน พรุ่งนี้เป็นคำบอกเรื่องราวในอนาคต ตอนนั้นเป็นคำบอกเรื่องราวในอดีต ตอนนี้เป็นคำบอกเรื่องราวในปัจจุบัน ตอนหน้าเป็นคำบอกเรื่องราวในอนาคต เมื่อก่อนเป็นคำบอกเรื่องราวในอดีต เดี๋ยวนี้เป็นคำบอกเรื่องราวในปัจจุบัน วันหน้าเป็นคำบอกเรื่องราวในอนาคต คำบอกเรื่องราวในอดีต เช่น เมื่อวาน ปีที่แล้ว ปีก่อน เดือนก่อน ช่วงก่อน เมื่อก่อน ตอนนั้น ครั้งก่อน คำบอกเรื่องราวในปัจจุบัน วันนี้ ปีนี้ เดือนนี้ ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ครั้งนี้ คำบอกเรื่องราวในอนาคต พรุ่งนี้ ปีหน้า เดือนหน้า ช่วงหน้า วันหน้า ตอนหน้า และครั้งหน้าค่ะ ตัวอย่างการใช้คำบอกช่วงเวลา เมื่อก่อนบ้านของนารีอยู่ริมแม่น้ำ แต่ปีนี้น้ำท่วม พ่อจึงคิดจะย้ายบ้าน ในปีหน้า คำว่าเมื่อก่อน คือคำบอกเล่าในอดีต คำว่าปีนี้ เป็นคำบอกเล่าในปัจจุบัน คำว่าปีหน้า เป็นคำบอกเล่าในอนาคต ตัวอย่างที่สอง เมื่อคืนนี้นารีเข้านอนดึก เช้านี้นารีจึงตื่นสาย แม่บอกว่าคืนนี้นารีต้องเข้านอนแต่หัวค่ำ เมื่อคืนนี้เป็นคำบอกเล่าในอดีต เช้านี้เป็นคำบอกเล่าในปัจจุบัน คืนนี้เป็นคำบอกเล่าในอนาคต สำหรับวันนี้ยังไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนในหัวข้อ จากวันวานสู่วันพรุ่งนี้อีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ